สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอิงฟ้าชิโนนะคะ วันนี้หนูก็แสดงเรื่อง ถ้าแตะใคร อะไรนะหนูลืมว่าเขา สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอิงฟ้าชิโนนะคะ วันนี้หนูแสดงเรื่องถ้าแตะใคร แตะ ฉันแตะใครคนนั้นต้องเต้นว้าว้าใช่ไหม ฉันแตะใครคนนั้นต้อง เต้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เบื้องหลังเป็นไงบ้าง หนูว่าน่าจะสนุกแน่นอน พี่ๆจะสเต็ปเต้นเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นก่อนละตอนนี้
นี่แตะตัวเองก่อนเลย
<laughs> ไปดูกันค่ะ
ฉันชื่ออิงฟ้า ฉันมีพลังวิเศษ ถ้าฉันโดนตัวใคร คนนั้นจะต้องเต้น ฉันเลยต้องระวังมาก ไม่ให้มือฉันโดนใครเด็ดขาด
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
พี่ไอ้พอจับปุ๊บพี่ไอ้จะทำแบบเฮ้ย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 นิดนึงนะโอเค
เดี๋ยวสิครับคุณ เฮ้ย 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 คุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ยทำไมผมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย
คือฉันขอโทษด้วยนะคะ ฉันมีพลังอะค่ะ ถ้าใครแตะโดนตัวฉัน คนนั้นจะต้องเต้นนะคะ พลังนี้
ทันไหม โบโบพี่อยู่เรานี่ เพราะว่าไอ้โยไอ้เต้นที่ไหวไหม
ได้
โบต้อง insert เข้าหน่อยขาเริ่มแบบ ขาเริ่มแบบโอเค insert ขานะห้าสี่สามสอง
เฮ้ย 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 คุณ คุณทำอะไรกับตัวผมเนี่ยทำไมผมถึงเต้นไม่หยุดเลยคุณ
ครับโอเค
คุณทำอะไรกับผมเนี่ย
ต่อนะ อ่ะทีนี้ริวไปทางพี่อิงฟ้าเลย ถ้าหัวโยกเดี๋ยวจะไม่หล่อเป็นตัวนะ เฮ้ยคุณทำไม
ทำไมมัน
ทำไมผมถึง
เต้นไม่หยุดอย่างนี้เนี่ย
ทำไมผมมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ อะไรอย่างนี้นะมา
ดูเลยแพ้อ่ะ
ทำไมผมถึงทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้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 ยอะไรอย่างนี้นะมา สามสอง
เฮ้ยคุณ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณ
เออคือฉันขอโทษด้วยนะคะ พลังงานของฉัน ถ้าใครแแต่โดนด้วย
ครับอ่ะเต้นเต้นตายเลยพี่ไอ้ทีเต้นแน่นอน
แต่ แต่โดนตัว ขอโทษถ้าใครแตะโดนตัวฉันคนนั้นจะต้องเต้นนะคะ
มา เข้าพี่เองเข้าพี่อิงฟ้าเลยมา
โอเคขอโทษด้วยนะคะ ฉัน ขอโทษ
ครับไป เต้นตายแน่นอนเลย
ลบล่าสุด
ลุกล่าสุดมา
พลังของฉัน
พี่ไอได้รับแต่บทออกกำลังกายวันนั้นก็ขาสั่น
ใคร
ใช่เปล่า
พลังของฉันโอเค
วันนี้ก็เต้นอีก
ขอโทษนะคะ พลังอยู่ได้ถึงสามสิบนาทีเลยอะค่ะ
สามสิบนี่โอ้โหตายตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย
ครับโอเค เข้าพี่ไอ้นะพี่ไอ้ไม่พูดว่าตายนะ
มีคนหลุดขำแล้วตอนนี้
เพราะว่า เพราะว่าในฉากอะพี่ไอ้จะต้องแบบ จริงๆอะผมชอบเต้นแต่ผมเต้นไม่เป็นผมพยายามเอาครูมาสอนแต่ผมก็ยังเต้นไม่ได้
รออีฟ้าก็ได้รอรอรอมือจับก็ได้
เขินจริง
พี่รอบ้าง
โอเค รอมือจับ
ไม่ได้ฉีดอะไรมาเนาะ
เดฟเดฟเดฟสะดุดเหมือนสะดุดจริงเลยนะสะดุดขาตัวเองอะ
นี่มีคนกำลังสนุกนะคะมีคนสนุก
ได้ได้ได้
Record อันนี้ insert สะดุดขาเต้นแล้วไปโดนฟ้านะโอเคห้าสี่สามสอง
เฮ้ยโอ้ย มันไม่อยู่แล้ว
ครับโอเค
มันก็หันไปไม่เขา
ผ่านเวลา
อ้าว
นี่ถ้าโดนตัวเองนี้จะเต้นไหม
ยุทธ
เออ
ยุทธสอนเพื่อนด้วยนะ
นี่
นี่
ก็คือเราไปแตะเขาคนอื่นก็เต้นถูกปะล่ะ
อิงฟ้าเดี๋ยวเต้นรับอย่างนี้นะ
เดี๋ยวมึงก็ต้องสอน
พี่แดงพี่บิวแต่งตัวเลยไหม
วันเนี้ยเขาให้เกียรติมาแสดงให้กับแขก วี ไอ พี ของร้านเราเลยนะ นี่ พวกเธอสองคนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
พวกเขาสองคนคงไม่ชอบหน้าฉันหรอกมั้งคะ ยังไงรบกวนคุณบิวช่วยอบรมพลังงาน
พลังงาน โอเคมา
พนักงานสองคนนี้ด้วยนะคะ
อ่าเล็กต่อ
พนักงาน
โอเคเยี่ยมยอด
จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเต้นของหนูวันนี้มีฉากเต้นด้วยนะคะทุกคนไปดูกันได้รอดูกันได้เลยค่ะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนพี่น้องป้านาอาคือตามมาให้หมดเลยค่ะ
ว้าว
ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไหนทำหน้าอ้อนหน่อยสิอื
อื
มบ๊ายบายค่ะ
ม บ๊ายบายค่ะ